ความเป็นที่ให้กับนางเอกหมอลำสาวเสียงเรไร สุสายใหญ่เพชรบ้านแพง
ถ้าน้องได้ตายหัวใจก็บ่ยานบาปบ่เคยสิเคสิลา แม่นบาปก็คือ เก่า อย่างน้อจองให้น้องมาแต่ผัวเขา ใจอายคิดฮอดบ่เศร้าทั้งบาปทั้งเหงา ทั้งคิดฮอดอายเด้ สวัสดีจ้า ทั้งบาปทั้งคิดฮอด cover พี่สู่สายใยของน้องหมิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ เวอร์ชันพี่สุเด้อฝากไปน้ำแนงกันแล้วกันนะคะสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด หูอยู่หูอยู่หูอยู่แล้วว่าเป็นพวกเขาแต่ก็เป็นแฟนเราคือการอยากเกิดอย่างไร ผู้ใดว่าบาปบาปกระสังมันบ่พอตายบาปบ่แตกสลายย้อนมากหัวเพิ่นดอกเด้คอยว่า น้องทาน้องรอนี่เมียมาเด้อ บัดยามขับเลิกจังหลายตาเด้อได้ สิโอดเอาดอกอย่าทิ่มให้ขี้นอดละอายสิทาสิคอยบ่ถอยเดินหน้าต่อไปทุกเด่นจำหัวใจสิลมสิตายคิดฮอดอายแฟนเขา เอาอันนี้ว่าเราคืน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 เด้อใจเด้อเด้อเด้อใจเด้อ กันคงขึ้นให้หัวใจเบิ่งบางเป็นเบิ่งบางกะละแม่นเบิ่งบางเบิ่งบางเพราะปานสั่งลมพังใจมันสร้างอันหาได้คิดน้ำลายอ่อนบ่ยานบาปบาปกับบาปบ่ได้ยานดอกหน้าที่สร้างสุขยางก็มาโลดนอมา โลดเออ สวรรค์เพิ่นโปรดให้เฮาตั้งแต่ยามไหน ทำไม ทำไมบ่ให้น้องเป็นตัวจริงสิให้เอ็ดบาปแท้บ่ลอยแอบลอยอิงจอบดูคือลิงหาลักกินแต่ของเพิ่น เศร้าเถินไอ้บ้านเพิ่นเบาเศร้าจังไดแนวใจมันมักมันเสียลามตั้งแต่เริ่มต้นละมาคนละคนนี้อยู่ซ่อนอยู่ซ่อนและอยู่ซ่อนอยู่ซ่อนจอบอ่อนดังปลาโปรดแต่ฟ้าน้องพอบนกราบใจทั้งบาปใจทั้งคิดฮอดอยากกอดแต่ก็กอดบ่ได้อยากบายแต่ก็บายบ่ได ลอยมาไวๆมาหาน้องลอยเวียมาเด้อมาหา น้องเออ ไปกันต่อเลยค่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะต้นฉบับพิสุสายใยเพชรบ้านแพงเออน้องผู้ทางผ่านว่าชันไม่สั่งน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าป้าเจสีชมพูน่ารักจังเลย น่ารักมาก Good morning ค่ะป๋ามด
สวัสดีครับแฟนคลับ ยามเช้าครับผม ตีห้ากว่า ๆ สวัสดีมานะ
ออกไปจากบ้านทรายทองของฉัน Happy Birthday พี่สุสายใยค่ะ น้องมานะเอา อ่า เช้าแบนไปให้พี่สุสายใย
อ๋ออันนี้ของมานะเหรอ อ๋อ ของลูกมานะ แบรนด์ โอ้โฮ
ปัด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 
เออ ๆ ๆ ลาๆ
บันไดก็มีประมาณหาคัน
ๆ ๆ ๆ เออ
บันไดก็มีหาคันย่างไปสิบคัน
รักกันก่อน รักกอดกันก่อน
รักเองรัก
ก่อน ๆ ๆหอมแก้มก่อน มาหอมแก้มแก้วน้ำม้า
นี่
ซื้อเค้กมันก็แค่เค้กเนาะแบบเนี้ยน่ะ
ก่อน Happy Birthday <laughs>
ให้ไปเลยแล้วก็
ใช
อยาก่ได้อะไรก็ไปซื้อเอาเอง
เออ
รักครับเตง
เออ
เออไอ้แก้วเออเออ
ดวงใจคือไอ้เกี่ยวน้ำมาหอมไงแท้
เออ
ดวงเชิงคือเหรียญตัวแท้
เออ มันต้องเล่นตัวหน่อยสิ
เอา
เออ
ไม่ อันนั้นน่ะการแสดง
แก้ว
เออ
จ้ะ
นิวซี่เป็นอย่างเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวสิ
เออ
เอามามาหอมเร็ว
เออโอ้ย
โอเคครับ แก้วน้ำม้าครับ คุณจีน คุณจีน ไอ้ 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 ไอ้ด้า ไปถ่ายรูปหน่อยไป ไปถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปไอ้ ไอ้ ไอ้แก้วน้ำม้าไป ไปแล้วไปถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปที่อย่างถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปน่ะ ยังไม่ได้ถ่ายเลย ขอบคุณมาลัยไง
โอ้ยแกโพสต์หมดแล้ว
เหรอ
ไม่มีรูปหนูเลย
<chuckles> เหี้ย เหี้ย เหี้ย
แกโพสต์หมดแล้วไม่มีรูปหนูเลย
เฮ้ยแต่พี่ก็โพสให้ต้นเลยเว้ย
โอเคขอบคุณค่ะ Happy Birthday พี่มดนะคะ
โอเค
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง
จ้า
ตลอดไปนะคะ
จ้า ขอให้น้องจินมาลัยปังๆดังๆมาลัยเยอะๆทุกวันทุกวัน
สาธุเด้อมาไล่หลายๆจ้า
โอเคนะน้องจินนะ
ขอให้คนรักคนนิยมคนเมตตาก็พอแล้วค่ะ
เออ โอ้น้องจินสวยอยู่แล้วตัวจริงเขาสวยมากเลยน้องจินเนี่ย
ฝากในเด้อจ้า
ยอด จ้า
ฝากเบิ่งแย่งน้องจินอีกจักคนในเด้อจ้า
จ้า
ถึงจะเป็นแดนเซอร์ แต่ก็มีหัวใจ
<laughs> จนโอเค
มาปั่นจากพ่วงแน่มาไล่นั่น
อ่ะ <laughs> พอแล้ว
ไปกันเด้อเอามาจัดซอยนี้
โอเคจ้าสวัสดีจ้า <laughs>
สวัสดีป๋า
เอาเลยสวัสดีอืมนะโอเค
เขาเต้นนะจ้าเก็บของนะจ้าเอาผิดหมดเด้
บรรยากาศนะต่อคลิปนี้นะครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเช้าครับผมเรามาที่ขอนแก่นนะฮะยามเช้าขอนแก่นมากินข้าวอาหารตามสั่งฮะเลิกเช้าต่อจากคลิปนะฮะเนี่ยบรรยากาศสวัสดีครับ
พี่
ยามเช้า
อัน
คนละล่ะ
มันมีอย่างแน่
มันบ่ได้อยู่นำกันสิ
ตกใจเบียร์
ปลาอร่อยเนี่ยวัด
อร่อยอร่อยปลา
เออ
แม่มีข้าวปุ้นบ่ค่ะ
กรอบดี
เอาข้าวปุ้นเนี่ยค่ะสิบบาท ไปเยี่ยม
มันจะอยู่คนละ
แป๊บเดียว
แต่นางโตเดียวกันละ ปลากินอะไร
โอเคเดี๋ยวก่อน
ตำอีกไม่อย่างแน่
โอเคครับบรรยากาศบรรยากาศนะครับผม
เอาตำปูปลาร้าหนึ่งครับ
อร่อยมาก
ปลาดุก
บรรยากาศ
ปลาดุกสอง
นี่ฮะ
ตามเกิดมีอย่างแน่ตามสั่งผู้ใดอยากตามสั่งบ่
โอ้ร้านยาวเลยอาหารตามสั่งนี่ร้านชื่อร้านอะไรไม่รู้ชื่อน้องชื่อร้านอะไรเนี่ย
ตามสั่งคุณนายค่ะ
ฮะ อ่ะ
ตามสั่งคุณนายค่ะ
เอาตามสั่งคุณนายเนี่ยเอากุนเชียงหน่อยเนี่ยกุนเชียงร้อนๆมีป่ะเนี่ย
คะ
อุ่นๆได้ไหมกุนเชียง
ได้ค่ะ
เหรอไม่เอาหมูเอาหมูชิ้นนึงนะเนี่ย
หนูหนูดูหน่อยพี่เพื่อนเอาอะไรบ้าง
เนี่ยหนูอุ่นหน่อยนะกุนเชียงสองชิ้นหมูนี่ชิ้นนึงใส่จานไปเลยนะเนี่ยบรรยากาศ
โต๊ะเดียวกันไหมคะ
โต๊ะเดียวกันเนี่ยที่ตัง
มันเป็นไอ้มันเป็นไก่กรอบนะคะ อันเนี้ย
กะอันนี้กะอันนี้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 เนี่ย
อันนี้หมูกรอบ
เอาหมูกรอบชิ้นเนี้ยชิ้นนี้ชิ้นนึงแล้วก็อันนี้สองชิ้นโอเคนะอุ่นๆหน่อยให้ร้อนโอเคครับไปกับ
หมูกรอบ
เอฟ ซี บรรยากาศร้านอะไรเอ่ยน่ากินอ๋ออะตามสั่งคุณนาย โอเคนะครับ ติดตามป๋ามดครับ สวัสดีครับ